สวัสดี สวัสดีพี่น้อง สวัสดียามมื้อเที่ยง มาสิเว้าเรื่อง <laughs> ข่อยก็คือเป็นคนที่ว่า พี่น้อง ก่อนอื่นกะสิเว้าวาจาหยังก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเด้อจ้า แต่ขอเว้าในส่วนของข่อยเนี่ยเนาะ อย่าสุมายากนำข่อยหลายเถาะ เนาะ อย่าเอาครอบครัวนั่นใส่ครอบครัวนี่ เอาตัวนั่นมาใส่ตัวนี้อีก เอาตัวนี้ไปใส่ตัวนั่นอีกหั้นนะ นางมนมานี่ นางมนมันมาเดือดร้อนเงินไผทั้งนั้นเลยจ้ะ เงินในกระเป๋าเจ้าของเบิดทั้งนั้นเลย แม้แต่ค่ากิน ค่าอยาก ค่าเดินทาง ค่านู่นนี่นั่น บ่ได้มาทำความเดือดร้อนให้ไผ ไปหาพี่หาน้องกะบ่ได้ไปกินของเขา จกเองจ่ายเองเบิดคนคนนี้นะ ผู้ใดบ่มักหนังหน้าข่อยก็บ่เป็นหยัง บ่เดือดร้อน อยากมักก็มัก บ่มักก็บ่ได้สนใจ คู่มื้อนี้เฉยๆ ว่าซั่นซะ ข่อยมานี่ ข่อยสิไปเฮือนแม่ข่อย หรือสิไปเฮือนน้องข่อย หรือข่อยสิอยู่นี่ มันก็เรื่องของข่อยเด้อ อย่ามาใส่คำว่าบ่มีแม้แต่บ้านที่จะอยู่ก็ไม่มีว่าได้ หนี้สินรอบตัว ฮู้ได้แนวใด คือฮู้ดีแท้ คือฮู้ดีแท้ หนี้สินรอบตัว หาที่จะอยู่ก็ไม่มีว่าซั่น บ่มีจังใด เฮือนอยู่มุกดาหารเฮ็ดทนโท่อยู่ เป็นหยังกูจังสิบ่มีหม่องอยู่ ฮะ ลูกกูปิดเทอม กูได้โอกาส กูอยากมาเล่นบ้านกู บ้านเกิดเมืองนอนกู กูก็มา ลูกกูปิดเทอม บ่แม่นว่ากูหนีหยังนะ อยู่เมืองไทย ไม่ใช่ว่ากูหนีจากประเทศไทยมาอยู่หนีประเทศลาว กลัวว่าซั่นนะ กูอยู่มา 10 กว่าปีแล้วประเทศไทยนั่น กูสิบอกไว้ให้ ยิ่งกว่ากูอยู่บ้านกูเองอีกทุกวันนี้นะ นะ อย่ามาเว้าใส่กูเถาะ แม้แต่ที่จะอยู่ก็ไม่มีนะว่าซั่น บ่มีจังได๋ ที่กูอยู่ลาว กูก็ซื้อเป็นของกูเองแหละ กูมีเงินจะหน่อย กูก็เก็บเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเป็นของกูเอง กูมากูก็นอนเฮือนกูละบัดนี้ การกูสิเฮ็ดเฮือนกูต้องเก็บเงินนะ กูเก็บเงินกูได้จนพอใจแล้วกูจั่งสิเฮ็ดได้ กูบ่ได้มาพึ่งพาอาศัยพ่อให้คนมาโอนเงินซอยกูนู่นนี่นั่นบ่ กูต้องเก็บเงินของกูเอง ถ้าว่ากูอยากได้บ่คนซอย อยากได้ ถ้ามีคนให้กูก็ยกมือเอาว่าซั่นซะ เรื่องเงินเรื่องคำนะ บ่มีคนให้ก็บ่เป็นหยัง สำรองก็ต้องเจ้าของ ตนที่พึ่งแห่งตนว่าซั่นซะ พึ่งคนอื่นบ่ได้ การเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเด้อ ต้องมีเงินเป็นของเจ้าของ แล้วสิมาบอกว่าอันเรื่องอาหารการกินนี่คือการเปรียบเทียบ ถ้านางอ้นกินดี ก็ว่ากูนี่บ่มีปัญญาซื้อกิน กูสิฮากว่าเพิ่นแนวกินนะแต่ละมื้อนะ อากาศร้อนอ้าวเว้ย กูแฮงบ่อยากหยังว่าซั่น กูกินแต่น้ำ กูกินข้าวคำน้อยๆ ข้าวเหนียวคำน้อยๆ บ่เบิดฮอด 5 บาท กูอ้วนซื่อๆ กูสิบอกไว้ให้ซะเด้อ แล้วบ่ต้องมาเว้าเรื่องนางอ้นเฮือนครัวเฮ็ดครัว ไม่เหมือนคนบางคน ไม่จำเป็นต้องไปทำเป็นร้านหรอก คนเฮามันมักบ่คือกันนะ เฮือนกูมันแบบนั้น กูสิไปต่อสังกะสีออกมาใส่บ่ มันแม่นอยู่บ่ล่ะ เฮือนแบบนั้นสิไปต่อสังกะสีบ่ออกมาใส่เฮือนนั่น ฮะ มันสิคือเฮือนอยู่บ่ล่ะ มันคือผีบ้าบ่บัดนี้ ถามแน่ ถ้าสิเอาสังกะสีต่อออกมา เออ กูก็มีปัญญาอยู่ ส่ำหมื่น 20,000 นะ กูเฮ็ดได้อยู่ เนาะ เออ ค่าสร้างอยู่ไทยกับอยู่ลาวมันก็ต่างกัน สิบอกให้ นางอ้นมันดี มันว่า เออ กะหน้ามันเฮ็ดเอง มันเป็นช่าง แล้วสูก็บ่ต้องมาเปรียบเทียบว่าผัวกูเฮ็ดหยังบ่เป็น บ่ต้องมาเปรียบเทียบ ถึงมันบ่เป็น มันก็บ่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ไผบักเปนั่นนะ กูสิบอกไว้ให้ เออ มันบ่เป็น มันก็สามารถเลี้ยงกูได้อยู่ เลี้ยงลูกได้อยู่ เลี้ยงหลานได้อยู่ จักชีวิตซัว เออ ค่าน้ำค่าไฟก็ต้องมีจ่ายแต่ละเดือน ค่างวดรถก็ต้องมีจ่าย สูก็คิดเบิ่งว่าถ้าคนบ่เฮ็ดงานมันสิเอาเงินมาแต่ไส นะ สูบ่ต้องไปมุมมองว่าคนบ่จับเสียม บ่จับจอบ บ่จับจก เออ แล้วสิมองเบิ่งว่าเขาขี้เกียจขี้คร้านตลอดนะ อย่าไปมอง จับจอบจับเสียม จับฮอดมือตายก็บ่รวย ถ้าผู้มันเฮ็ดผิดหม่องผิดอันธาตุคนนะ เข้าใจบ่ เออ คือผัวกูนี่บ่ถนัดว่าซั่นซะ นี่คืออ้ายกูนี่ ลาวดุ นี่อ้ายกูนี่ อันนี้กูเปรียบเทียบใส่ลุงเบิดบาดนี้ เออ ปลูกผักปลูกหญ้าอ้อมเฮือน ผลผลิตเราออกมาก็มีคนซื้อเราก็ขาย เก็บขายเทื่อละ 10 พัน 20 พันกีบ 20 30 บาท เขาพอแต่ได้กิน ซื้อยาสูบใส่ปากซื่อๆ นะ บ่ได้เงินเป็นก้อนเป็นหน่วยว่าซั่นซะ เออ สิบอกไว้ให้ คนเฮามันถนัดบ่คือกัน คือกะหน้าเขาเฮ็ด เออ ถนัดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาว มีคนจ้างเขาเข้าไปรับจ้าง เออ ซึ่งก็บ่ได้เกี่ยวหยังกับผัวกูอีก บ่ต้องมาเปรียบเทียบอีกว่าซั่นซะ ความรู้คนแต่ละคนมันบ่คือกัน เด้อ สิบอกไว้ให้ เออ และเรื่องอาหารการกินน่ะ หยุดดูถูกกูได้แล้ว กูบ่อยาก เข้าใจบ่ การที่กูบ่ซื้อหยังกินคือกูบ่อยาก กูอยากกินแบบบ้านๆ กูอยากใช้ชีวิตแบบชิลๆ เข้าใจบ่ กูอยากกินแบบสมัยกูเป็นเด็กน้อย กูมีหยังกูก็กินแบบนั้นนะ เออ กูบ่ได้วัวลืมตีนว่าซั่นซะ สิ่งที่เคยกินมาอาหารดีๆ กูก็กินมาเบิดแล้ว ก็รสชาติมันก็ เออ กินแล้วก็ขี้ออกคือกัน อาหารบ่ดีก็กินคือกัน กินแล้วก็ขี้ออกคือกัน ว่าซั่นซะ เออ คนเฮามันก็เบิ่งสถานการณ์หนึ่ง เออ การเงินเฮาอาจจะบ่คือเก่าบ่คือเดิม แต่อย่ามาว่าว่ากูเป็นหนี้รอบตัวนะ พามาดูกูเป็นหนี้ไผแน่ ใส่จดรายละเอียดมาดู หนี้ไผแน่ เดี๋ยวนี้กูเป็นหนี้อยู่ล้านบาทเดี๋ยวนี้ ใส่หนี้ให้แน่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ข้อยเป็นหนี้อยู่ล้านบาทเดี๋ยวนี้ ล้านบาทไทยเฮานี่ <laughs> นะ ล้านบาทไทย ข้อยเดี๋ยวนี้หั่น ใส่ให้แน่เด้อจ้า เฮือนเขาก็สิยึดแล้ว เฮือนนี่ หนีมานี่เพื่อเขาสิยึดเฮือนแล้วนี่ เฮ็ดให้แน่ ถ้าเฮาหนีมา เพราะว่านี่ว่าเฮาหนี เฮาย้านหยัง เฮากลัวหยังว่าซั่น สูสิเฮ็ดหยังกู กูถามนะ กูถามสูแหน่ มันเฮือนกูอยู่หั่น สูสิเฮ็ดหยังกู แม่นกูบ่อยู่เฮือน กูก็สามารถแนมมึงเห็นเบิด หมากูเฮ็ดหยังอยู่ บักแดงน้อยเฮ็ดหยังอยู่ ผู้ใดแม่นมาเฮือนกู กูเห็นเบิดว่าซั่นซะ คือกลางเว็นนี่แฮ่งเห็นคักว่าซั่นซะ รอบทิศทางเลยกล้องวงจรกูน่ะ ฮะ เออ สูจั่งสิมาเว้าให้กูนี่ กูมา กูก็อยากอยู่แต่ครอบครัวกู กูบ่อยากไปวุ่นวายกับน้องเขา กูบ่อยากไปวุ่นวาย กูบ่อยากพาลูกพาผัว ลูกกูก็ดื้อ ถ้าลูกกูกับลูกเขาเล่นนำกัน สูก็มาเว้าแต่ให้ลูกกูบัดนี้ เออ กูก็เกิดความน้อยใจ สูฮู้บ่ เออ ถ้าสูเว้าหยังคือว่าลูกกูน่ะบ่รู้เรื่อง สูบ่ได้เป็นพ่อเป็นแม่ สูละบ่ฮู้จัก กูเป็นแม่มัน กูเป็นพ่อมัน กูย่อมกูรู้ดีว่าลูกกูเป็นแนวใด เออ สูก็ไปเนียนเปรียบเทียบลูกคนอื่นดีกว่าลูกกู กูบ่ได้อิจฉาดอก แต่สูลำเอียงกับเด็กน้อยนะ เข้าใจบ่ สูลำเอียงกับเด็กน้อย เออ ถ้ากูเอาผัวกูไปอยู่ในเฮือนน้องกู สูก็สิเว้าเส ผัวน้อยผัวใหญ่ เมียน้อยเมียใหญ่อยู่นำกัน กูเบื่อขี้ปากสูน่ะ สูเข้าใจบ่ กูเบื่อขี้ปากของสูเว้าให้ผัวกู เว้าให้น้องกู ฮะ เขาเสียหาย สูฮู้บ่ เออ ถ้าสูบ่ต้องว่านะ เออ ก็เขาพูดเอง พูดเอง พูดก็ซ่าง แค่คำพูด คำพูดของคนมันยังไม่ได้เกิด เขายังบ่ได้สีกันนะ ตราบใดเขายังบ่ได้สีกัน คนเฮามันสิบอกมักกัน มันบ่ผิดดอก กูสิบอกไว้ให้ คือกูนี่กูมักบักกะหน้านี่ กูมักบักหน้าแฮงเดี๋ยวนี้ กูมักมันแล้วนี่ เด้อหน้าเด้อ ป้ามนมักเจ้าเด้อหน้าเด้อ เออ อันนี้กูก็เว้าได้ เออ เข้าใจบ่ ความหมายนะ กูมักเบิด ไผกูก็มักผู้ชายนะ ถ้าเป็นผู้ชายกูมักเบิด บ่ได้ว่าแต่บักหน้าว่าซั่นซะ เออ บ่อยากไปเฮือนน้องก็เพราะหยัง เพราะปากหอยปากปู ขนาดบ่ได้ไปได้นี่พี่น้อง เฮามาเฮ็ดคลิป เฮาลงไปอยู่นำเอื้อยเนาะ ไปอยู่นำนางหล่า เออ ก็ว่าเฮาเฮ็ดคลิปหอบหน้าหอบหลังว่าซั่น เอ้า หม่องใดมันฮ้อนก็ไปอยู่หม่องมันเย็น สิไปอยู่เฮ็ดหยังล่ะหม่องมันฮ้อน คือสิปึกตายแท้ เออ การที่ไปทำคลิปแบบนั้น กูก็อยากจะทำแบบ เออ ถ่ายทอดธรรมชาติ ให้เอฟซีเบิ่ง บ่แม่นมาหยังก็สิเฮไปนำกัน ไปไสก็สิเฮไปนำกัน บางคนเอฟซีเขาก็บ่มัก ไปไสก็เฮไปนำกันนะ แม่นอยู่มาลาวก็ถึงเวลาไปเล่นนำกันก็จั่งไปเล่น บ่จำเป็นต้องไปคลุกคลีนำกันเบิดมื้อเบิดเว็นหรอก ต่างคนต่างมีหน้าที่ เฮ็ดเวียกไผมัน เขาก็เฮ็ดคลิป ถ้าข้อยไป เขาก็สิบ่ได้เฮ็ด ก็ว่ากูไปย้านถ่ายคลิป น้องบ่ได้เฮ็ดคลิป ว่าซั่น เว้าให้กูอีกบาดนี้ เออ ไปแล้วก็มีแต่บักปากบานถ่ายคลิป ไปย้านเขาถ่ายคลิป แม่หมอนกับน้องอ้นไม่ได้คลิปเลย เว้าอีก มันมีมาแล้ว ว่าซั่นซะ เข้าใจบ่ มันมีมาแล้ว เอาเป็นว่าเรื่องส่วนตัวของพวกกูนะ สูก็อย่ายุ่ง อันนี้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เว้าเฉพาะพวกที่มันคอมเมนต์ คือนางอ้นกินเป็ดนี่ เมนูถีบหน้าอีคกว่าซั่น แม่นหยังถีบหน้ากูนะ อันเป็ดน่ะนะ อันเป็ดอันนะ เมนูถีบหน้ากูนะ กูอยากแฮงว่าซั่นซะ โอ้ย กูอยากแฮง กูไปซื้อมาแดกซะบ่เนาะ มื้อแลงเมนูถีบหน้าอีคกว่าซั่น ตัวเองนะได้กินแต่วิญญาณมันว่าซั่นนะพี่น้อง ดูถูกกู กูกินอีหยังก็ตามดูถูกกูว่าซั่นซะ สูบ่เคยจะแตกบ่ปลาแดกนะ สูบ่เคยกินบ่ตำบักหุ่งนะ กูถามสูหน่อย สูลูกมหาเศรษฐีบ่ ลูกนายกบ่สูนั่น สูจังสิมาเว้าให้กู ฮะ ถามแน่ เออ ผัวกู กูก็อยู่นี่ มีเล่นก็เล่นไปอยู่นี่ ถึงเวลาไปนอนกูไปนอนบ้านพักกู เออ กูกลางเว็นกูก็มาอยู่นี่แหละนำอ้ายกู มันเป็นเฮือนกลางเฮือนมูลอยู่นี่ค่ะ กูมาอยู่นี่มันก็สบายใจอะนะ มันเฮือนส่วนตัวของน้องของนุ่งเขา เขาก็บ่อยากไปก้าวก่ายครอบครัวเขา เข้าใจบ่ มานี่มันคือเฮือนมูล ค่ำมากูก็ไปนอนบ้านพัก เออ เข้าใจบ่ กูมาเล่น ตรงนี้คือกูมาเล่น กลางเวียงกลางเว็นกูก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กูอยากไปหาเอื้อยหล่ากูก็ไป
แม่น
กูอยากไปหานางอ้นกูก็ไป ไปเล่น แต่กูบ่ไปนอนเฮือนเขา เข้าใจบ่
คนเฮาเฮ็ดคลิปมันก็อยู่นำกัน มันก็ต้องอยากหาคอนเทนต์
ถ้ากูไปนอนนำเขา สูก็ว่ากูไปใช้น้ำใช้ไฟเขา ไปเปิดแอร์ไม่เกรงใจเขา ว่าซั่นได๋ บัดนี้ เดือดร้อนไปเบิด ทั้งๆ ที่น้องกูน่ะ เขาให้อยากให้กูไปอยู่นำ เออ อันนี้กูเอาใจเอฟซี กูย้านเอฟซีหนีจากน้องอ้น บ่แม่นเนาะ กูเห็นคนซังกูหลาย กูเดือดตนน้องกู เพราะว่าของเขาเว้าเด้ ถ้าอีคกมาพี่จะไม่ดูคลิปน้องอ้นนะ ถ้ามันมานะ ถ้าครอบครัวอีคกมานะ พี่จะหยุดดูเลย จะไม่ดูเลย อ่ะ กูก็เลยให้โอกาสซะ ก็บ่ไป ย้านสูหนีจากน้องว่าซั่นซะ เออ กูเป็นห่วงน้องกู กูก็เลยเอาใจซะหน่อย เออ ถ้าเฮาไปนี่ตายแล้วพ่อ ถ้าบ่มีคนเบิ่งน้องเฮามันสิได้เงินบ่
มันก็ต้องหาหม่องสะดวกสบายตัวเองนะพี่น้องเอ้ย
เออ
เออ
มาเดือดร้อนอีหยังกับครอบครัวกู กูสิเป็นหนี้เป็นสินก็เรื่องของกู กูหาใช้เอง หนี้ไผแน่ จดรายชื่อมาแหน่เด้อ จดรายชื่อมาแหน่ ถ้าบ่แม่นจริงก็สาธุ มื้อนี้วันศีลบ่ว่า วันพระบ่ว่า เออ สาธุเด้อ ให้มันตำมึง กูมีอยู่เด้อหว่าน เดี๋ยวกูสิปลูกหว่านก่อน เออ กูได้หว่านมาจากพระอาจารย์ พระอาจารย์เอาหว่านมาให้กู
มองในแง่ดีนะพี่น้องเอ้ย
นะ ถ้าผู้ใดคิดบ่ดีกับเจ้าของมันสิเข้าโตมันเองเบิดว่ะ
น้องเขาก็มาเอิ้นอยู่ล่ะ แต่ว่าบ่าวเพชรว่ามันบ่สะดวก เพราะว่าบ่าวเพชรก็อยากตื่นเช้ามาอยากเก็บบรรยากาศ
แม่น
เพราะว่าแม่หมอนก็อยู่หั่น เทิงนางอ้นเทิงกาหน้ากัน
แม่น
จักมันช่องใดแน่เต็มอยู่ บ่าวเพชรก็เลยว่าเอาจั่งซี้ เฮาอยู่เฮือนแม่หมอน เฮาจั่งได้ถ่ายคนละด้าน
อยู่นี่ ข้อยอยู่นี่ เออ ข้าวเบิดข้อยซื้อ น้ำปูน้ำปลาเบิดข้อยซื้อ เออ
เพราะว่าลุงเปิ้ลเราอยู่คนเดียวเด้
หมากพริกปลาแดกแป้งนัวเบิดข้อยซื้อ แล้วแฟบสะบอกสบู่
แล้วคือบ่คิดอีกมุมหนึ่งเนี่ยว่า
โอ้ย
นางอ้นนี่เป็นน้องนางมนแม่นบ่ แต่ลุงเปิ้ลลาวเป็นอ้ายเด้ ป้าหล้าก็เป็นเอื้อย ความฮักความแพงก็ท่อกัน อยู่นำไผก็ได้
อ้ายน้องเบิด
แม่น อ้ายน้องหมด
บัดนางอ้นลาวพัดมีครอบครัว ลุงเบิ้ลลาวบ่มีครอบครัว
แม่น
ถ้าแม่นลุงเบิ้ลมีครอบครัว ข้อยก็บ่อยู่อีกนี่
เออ แล้วคือบ่ถามเนี่ยว่า ถ้าเกิดพวกข้อยไปนอนนำนางอ้น คือบ่ถามว่า แล้วลุงเปิ้ลใครอยู่กับเขาล่ะ ใครดูแลเขา
ลุงเบิ้ลเบิ่งแน่ ขนาดเธอสูไปยังเบิดมื้อเบิดเว็นแท้ แม่น ถ้าน้องมานางก็ดีใจ
แม่น
เออ
ต้องเข้าใจ อยู่ไสก็เอื้อยอ้าย
เฮาก็อยากให้ความอบอุ่น เพราะว่าทางนั้นกับแม่ก็อยู่ทางนั้นแล้ว อีแม่ลาวอยากมา เฮาก็มาคือเก่า ครอบครัวหมู่ข่อยอย่าไปยากนำหลาย
เว้าตรงๆ พี่น้อง ความสบายใจของบ่าวเพชรนำ อันนี้มันเป็นเฮือนแม่เฒ่าข่อย เฮือนมูลน้องมน มันเปรียบเสมือนเฮือนนางมนนะ แต่ว่าเฮือนนางอ้นนั้นเป็นเฮือนครอบครัวของกา
แม่น
เด้ ข่อยเลยว่าข่อยเรียกอยู่เฮือนแม่เฒ่าข่อย ข่อยก็ข่อยดีใจนะ ข่อยอุ่นใจพี่น้อง แต่ว่าข่อยอยู่ข่อยก็เล่นได้ บ่เขานอนข่อยนอนบ้านพักหมดเลย
เออ แล้วก็อันตอนน้องว่าจังใดก็ โอ้ย ข่อยได้เฮือนได้ซานนี่ก็ได้ย้อนเอื้อยย้อนอ้ายหั้นแหละ มันมีเอฟซีเพิ่นนั่นนางผู้หนึ่งว่า บ่แม่นดอก แต่ข่อยจันเบิ่งคลิปมานี่ เจ้ากับแม่มอนมาเฮ็ดเองว่าซั่น
เดี๋ยวก็จะเว้าให้ฟัง ความหมายน้องเว้าแบบนั้น บ่แม่นว่าบ่ค่อยเอาเงินให้น้องเฮ็ดเด้ ความหมายคือว่าอย่างน้อยน้องก็มาเดินตามรอยเอื้อย
เอฟซีก็ไปจากไผ
แม่น
จากเอื้อย เพราะว่าเขาฮู้จักนางจากช่องข่อย
เอื้อยพาเฮ็ด
จั่งมีคนไปเบิ่งนาง จั่งมีคนได้ติดตามนางเท่าคู่มื้อนี้ เออ
อ้ายกับเอื้อยก็แนะนำเรา อ้ายเพชรเป็นคนเฮ็ดให้ทุกอย่างเด้
ก็แม่นอยู่ว่าเราเฮ็ดเองช่องนะ
เออ เฮ็ดเอง แต่ว่าบัดสิสร้างรายได้นะ
เฮ็ดเอง แต่เวลาเขาเอิ้นว่าจั่งใด เวลาแบบโพสต์คลิปโพสต์หยัง เอฟซีไปจากใคร น้องอ้นเปิดช่องไหนล่ะ ก็ไปจากนี่แหละ แล้วก็มาขยายในพื้นที่ในแผ่นดินลาวเนี่ย ก็แม่นเบิด เอฟซีนั่น ก็มีแต่หน้าเดิมๆ ไอ้ที่คอมเมนต์มานะ
ได้รับเงินรับคำกับอ้าย
เออ ก็บ่ดี ก็กูบ่ดี ก็บ่เป็นหยัง กูก็บ่ได้ว่าให้ซุมาฮักกูดอก กูบ่ได้แคร์ ว่าซั่นซะ คู่มื้อนี่กูบ่ได้แคร์ ผู้อยากฮักกูก็ฮัก บ่ฮักก็บ่ฮัก คือผู้ใดเว้าให้กูเข้าหูกู กูฟัง เขาเว้าบ่เข้าหูกูก็บ่ฟัง กูก็ตัดหนี ว่าซั่นซะ
เฮ็ดซอกเฮ็ดเส้นเขามีนายเพชรนี่นะพี่น้อง เออ เดี๋ยวผู้ใดมาพี่น้องบ่เป็นเบิ่งก่อน
เข้าใจบ่บัดนี้ค่ะ
โอ้
เอาส่ำนี้แหละเด้อ บ่เข้าใจก็แล้วแต่
โอเคครับ